ในช่วงนี้นะ เราอยากจะรู้ว่าดวงของเรานะ มันจะเป็นยังไงบ้าง มันจะไปในทิศทางไหนนะ วันนี้ขอให้ไพ่บอกแล้วกันนะคะ นะสำหรับใครที่ผ่านเข้ามานะ ขอให้ไพ่บอก มาดูกันซิดวงคุณไปในทิศทางไหนนะ ดวงดีนะ ใครที่ผ่านเข้ามานะ โดนทำร้าย โดนทิ่ม โดนแทง โดนทรยศหักหลังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหัวใจนะ ผู้คนโดนมาหมดแล้ว ไม่รู้ว่าจะโดนอะไรอีกนะคะ ไม่ได้โดนแล้วนะ คุณโดนมาหมดแล้วนะ นับแต่นี้ใครที่เคยหกล้มผิดหวังนะคะ ชีวิตคือไปผิดทาง ไปผิดทางในชีวิต คิดผิดทางในเรื่องของนะ การเงิน เพื่อน ความรัก มิตรภาพนะคะ นะ ชีวิตติดลบเงินไม่พอใช้ใครที่ผ่านเข้ามาแล้วเป็นแบบนี้อยู่ในตอนนี้นะคะ นะ เจอมาหมดแล้วนะ ชีวิตติดลบนะคะ ชีวิตไม่เหลือใคร โดนคนทำร้าย โดนคนใส่ร้ายใส่ไฟนะคะ หรือโดนคนแกล้งนะ อ่า โดนทิ่มแทง โดนทรยศหักหลังแทงข้างหลังนะคะ พุนจนไม่รู้จะพุนยังไงแล้วนะคะ นะ อ่า เวลาเจ็บป่วยไม่มีใครเลยนะ หันมาไม่มีใครที่เคียงข้างอยู่กับคุณจริงๆเลยนะคะ ใครที่เป็นแบบนี้ หรือใครที่เคยมีสังคมมีเพื่อนฝูง และไม่มีเพื่อนฝูงแล้วตอนนี้ไม่มีใครเลยหันมาทางไหนก็ไม่มีใครเลยในช่วงนี้นะ แม้กระทั่งตัวคุณนะ คู่ครองคนรักนะคะ มันขึ้นมานะ และรู้สึกเป็นยังไงนะคะ คุณรู้สึกว่านะ บางครั้งคุณก็อยากกลับไปเป็นเด็ก บางครั้งคุณก็มีความงี่เง่าหงุดหงิดเอาแต่ใจตัวเองด้วยเช่นกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นผ่านเข้ามานะคะ คุณเจอทุกสิ่งทุกอย่างมาหมดแล้ว โดนทดสอบมาหมดแล้วนะคะ อ่า นับแต่นี้ไปดวงดีถ้าเจอเรื่องร้ายๆมานะยินดีปรีดาด้วยจะไม่เจออีกแล้ว ดวงจะลงจนสุดและก็เตรียมขึ้นได้เลย เพราะดวงไพ่ท่านบอกมาแล้วว่าดวงจะมีโชค ใครที่เคยผิดหวังสูญเสียนั่นคือท่านให้คัดคนนะคะนะท่านให้คัดคนใครที่เคยมีเพื่อนและเพื่อนห่างหายตายจากหนีออกจากชีวิต หรือโดนทำร้ายยืมตังค์แล้วเขาไม่คืน นั่นแสดงว่าท่านให้คัดคนนะคะ เส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางใหม่ของคุณ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนจะเปิดไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะ มีแสงสว่าง มีผู้หลักผู้ใหญ่นำพา มีครูบาอาจารย์คอยชี้ทางให้คุณ นับแต่นี้ไปชีวิตจะดีและเปิดจะรวยมากๆนะคะ ผ่านเข้ามายินดีปรีดานะคะ ครูบาอาจารย์ส่องแสงเทวดานำทาง ชีวิตดีชีวิตเปิด อยากได้อะไรจะได้ ช่วงนี้บอกเลยดวงขึ้นนะคะ